ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังติดตามบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้านะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับในช่วงของการตอบคำถามตามสไตล์บ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้านะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่สงสัยในเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปรู้กันเลยนะคะไปรู้กันเลยนะคะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังติดตามบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าอยู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากถามว่าเลี้ยงหนูยากไหมให้อะไรเขากินเลี้ยงแล้วขายยังไง หรือว่าเขามีโรคไหมสกปรกไหมอะไรประมาณนี้คำถามเยอะมาก วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาตอบคำถามแรกเลยคำถามแรกก็จะถามกันซะส่วนใหญ่เลยนะคะว่าเลี้ยงหนูยากไหม เอาง่ายๆเลยเลี้ยงหนูอันดับแรกเลยอยากให้เขากินอะไรนะคะ ก็ให้ให้ให้เขาไปเถอะเดี๋ยวเขาก็กินประมาณว่ากินเหมือนที่นี่นะคะ คือให้อะไรเหมือน เช่นให้ขนมอย่างเงี้ย มีขนมยื่นขนมให้เขากินเขาก็กินค่ะ <laughs> แต่เราก็ต้องเน้นนะคะ ว่าหนูเขาเป็นสัตว์ที่ว่ากินอาหารที่คล้ายๆ จะต้องมีลักษณะให้เขาแทะแทะแทะกัดแทะ เพราะว่าฟันหนูเขาจะยาวอยู่ตลอดเวลานะคะ ฟันเขาจะยาวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องพยายามประมาณว่าหาอาหารที่พอให้เขาได้ขัดฟันสีฟันอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นข้าวเปลือกอาหารหลักของเขาคือข้าวเปลือกใช่ไหมคะ เป็นไงคะ ข้าวเปลือกหนึ่งช่วยลดต้นทุนด้วยนะคะ แล้วก็หาง่ายมากตามครัวเรือนเราก็มีประจำอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเพื่อนไม่มีเหมือนเช่นกับเรานะคะ เราก็จะซื้อในโลที่ถูกก็คือจะไม่ใช่ว่าใช้เกรดซะสวยเกรดดีอะไรมากมายหนูเขาก็คือไม่เลือกกินค่ะ กินง่าย <laughs> เลือกก็คือจริงๆแล้วคนที่เลือกคือตัวเราเองที่ว่าจะเลือกก็เลยกลายว่าก็หนูจะกินง่ายเน้นๆนะคะ เน้นๆเนื้อๆเลยก็จะเป็นข้าวเปลือกค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่หลักๆเลยก็จะต้องมีหญ้าด้วย หญ้านี่ตัวดีนะคะ เพื่อให้เขากินก็คือเราจะเน้นธรรมชาติ จริงๆเราไม่ต้องคิดอะไรมากมายไม่ต้องตอบโจทย์เยอะหรือว่าอยากเฮ้ยต้องให้เขากินอันนู้นกินอันนี้สารอาหารจะได้เยอะจะได้โต จริงๆแล้วสารอาหารมันก็มีในตัวอาหารหลายหลายตัวอยู่แล้ว มีทั้งโปรตีนแคลเซียมมีเยอะ อย่างเช่นหญ้านะคะ ก็จะช่วยให้เขาแบบโปรตีนก็มีอยู่แล้วหนึ่งโปรตีนก็มีทำให้เขาแข็งแรงช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วย ส่วนข้าวเปลือกเราก็มีโปรตีนคือแคลเซียมเสริมให้เขาเพื่อที่จะให้เขาโตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นง่ายใช่ไหมคะ คือเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเลี้ยงหนูให้เขากินอะไรเหมือนที่นี่ค่ะ เหมือนถ้าเป็นเราจะเลือกในส่วนที่เป็นอาหารที่ว่ามีโปรตีนสูงหน่อย อยากจะบำรุงเหมือนทั่วๆไป เราก็จะใช้เป็นในส่วนของอาหารไก่อาหารหมูเล็กอาหารปลาดุก ก็คือสามารถนำมาดัดแปลงให้เขากินได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ง่ายๆเราอยากเหมือนประมาณว่าอยากจะใช้ตัวไหนให้เขากินง่ายๆที่เนี่ยมีถาดอาหารใช่ไหมคะ เราอยากให้เขากินอะไร เราก็เอาสิ่งนั้นใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เดี๋ยวเขาก็กัดแทะแทะแทะเองแล้วค่ะ ก็คือเอาท่านเพื่อนอาจจะคิดว่าเราได้หนูมาพ่อพันธุ์มาแม่พันธุ์มาเขาเราให้เขากินอาหารครั้งแรกเขาจะกินไหม ไงก็คือทั่วไปเหมือนกันค่ะ เขาก็เหมือนคนบางครั้งให้อาหารเป็นครั้งแรกเขาก็อาจจะไม่กิน เราก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยวันสองวันสามวันหรือว่าสี่วันห้าวันเนี้ย <laughs> แต่จริงๆแล้วหนูเขาไม่สามารถอดอาหารให้กับเราได้นานขนาดนั้นนะคะ ยังไงเขาก็ต้องกินค่ะ เหมือนกันกับเราแหละ เราจะอดทำไมเนาะ <laughs> ให้เขากินไปเถอะค่ะ ยังไงก็เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายโตไวค่ะ เพียงแค่อย่าให้เขาอดเท่านั้นเองยังไงก็โตโตแข็งแรง เพราะว่าเราให้เขากินอยู่ตลอดเวลาเขาก็กัดอยู่ทั้งทั้งวันค่ะ <laughs> เหมือนที่นี่เหมือนประมาณว่าอยากให้เขากินอะไร แต่ว่าหลักๆก็คือเราจะเน้นให้อาหารวันละครั้งนะคะสำหรับพ่อแม่พันธุ์ ส่วนที่นี่ก็จะมีเป็นบางบ่อที่เราจะมีพิเศษหน่อยดูแลพิเศษ เพราะว่าเขาอยู่กับเรามานานอย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่าเราก็รักเขาแล้วเนาะเราอยากเรากินอะไรเราเขากินข้าวโพดต้มมั่งกินตะขบกินข้าวโป่งกินขนมคือเราก็จะยื่นให้เขาตลอด แต่เน้นๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นผักที่ปลูกที่แบบซื้อมาจากตลาด ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ อย่าให้เด็ดขาดนะคะ อาจจะมีสารพิษตกค้างอยู่ที่ผักแน่นอน แรกๆเราให้อาจจะไม่ส่งผลกระทบนะคะ แต่ว่าเราให้เขากินบ่อยๆ ทุกวันทุกวันมันก็จะสะสมในร่างกายเขาทำให้หนูมีอาการท้องเสียมั่งตายมั่ง โดยที่ไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะว่าเราขอย้ำนะคะ อย่าเน้นผักตลาดนะคะ เพราะว่าเราก็เจอมาแล้ว <laughs> แรกๆเราก็จะประมาณว่าง่ายหน่อยซื้อผักตลาดมาเหมือนแตงกวาค่ะ คือกินง่ายหนูเขาหนูตัวเล็กเงี้ยเขาขัดโดยที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องฟันเขายังไม่ค่อยมีเลยแข็งแรงมากแล้วก็รักสบายค่ะ ก็เอาใส่ไปในบ่อปรากฏว่าหนูท้องเสียแล้วก็มันก็จะลามไปเรื่อย ตัวอื่นติดไปด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้หนูตาย <laughs> อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ อย่าใช้ผักที่มีสารพิษนะคะ เป็นไงคะ เลี้ยงง่ายโตไวยังไงก็โตค่ะ ไม่ต้องกลัวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมีอาชีพเสริมเลี้ยงหนูนาเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะคะ แนะนำเลยค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้านะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เปื่อยๆ <laughs> คือตอบคำถามให้เรื่อยๆในคำถามที่เพื่อนๆสงสัยและอยากรู้ วันนี้สุดท้ายแล้วก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ